ช่องของการบินทายอะไรดีคะ ในช่องของการบินนะคะ ในช่องของการบินนั้น ไม่ต้องทาย แต่บอกเลยว่า นักบินสายการบินไหนหล่อที่สุด อะไรอย่างเงี้ยพี่ปังนักบินสายการบินไหนแซ่บที่สุด หรือว่าสายการบินไหน อะไรนะ เงินดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยพี่ปางโอ้คุณแม่ คอนเทนต์เยอะมาก คอนเทนต์เยอะมาก สายการบินไหน มีสจวตหล่อที่สุดอะไรเงี้ย <laughs> พี่ปังนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ ตามค่ะ นี่สาบานว่านี่สอนฟรี ได้ดี มันเลิศคุณพี่ค่ะ มันเลิศค่ะ สายการบินไหนนะคะ อะไรนะ อะไรนะ business class แพงที่สุด โอ้ยคอนเทนต์เยอะมากคุณพี่คะถ้าน้องได้เป็นแอร์โฮสเตสนะคะ ป่านนี้น้องทำคอนเทนต์นะคะ วนอยู่ที่สจวตค่ะ วนอยู่ที่สจวตค่ะ โชคดีส่วนสูงไม่ถึง <laughs> โชคดีส่วนสูงไม่ถึง ถ้าส่วนสูงถึงนะคะ แอร์โฮสเตสแล้วคุณแม่คะ ถ้าส่วนสูงถึงคือแอร์โฮสเตสแล้ว แล้วก็ถ้าเป็นแอร์โฮสเตสจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับสจวตอย่างเดียวเลย 367 วัน 360 365 วัน สจวตไหนหล่อที่สุด สจวตไหนนะคะ ยาวที่สุดหมายถึงว่าส่วนสูงของสจวต อะไรวะเนี่ย <laughs> อะไรวะเนี่ย นะคะ เดี๋ยวช่องเดี๋ยวจะโดนแบนนะคะ เดี๋ยวช่องครูแจ๋มจะโดนแบน <laughs> เดี๋ยวช่องจะโดนแบนนะคะ